เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัว สบายดี อ่ะทางฟัง เล่าวเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดเนาะ งวดที่ผ่านมา ทางอุบลร้อยเอ็ด เข้าหก ทางสกลอุดรเข้าเจ็ดพี่น้อง <laughs> หวยลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หกศูนย์เก้าแปดเจ็ดเจ็ด สามตัวก็คือแปดเจ็ดเจ็ดสองตัวก็คือเจ็ดเจ็ด เลขล่างก็คือเก้าแปด ทั้งอุบลเฮ้าพันเป็น หกศูนย์ดิค่ะพี่น้องหกศูนย์เด้อทั้งอุบลเด้อ เออ อ่ะ มาเบิ่งกันว่าเซียนใดเข่าอาจารย์ใด มาอาจารย์ใดเด่นแน่มาเบิ่งกัน เนาะ แล้วก็ตามกันต่องวด อ่ะ วันศุกร์ที่สิบสี่ที่ผ่านมา โอ้แม่ครัวก็ได้เป็นนางเอกน้ำมูอยู่เด้ เจ็ดเจ็ด ของแปลกแม่ครัวจะเข่าโลดดอกคันของแปลก <laughs> ทั้งอุบลเฮ้าเข่าหกเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งอุบลเฮ้าเข่าหก อืม เลขล่างเพิ่นจับหกศูนย์ สำหรับเลขวิ่งเลขแลน เข่าทั้งหกเข่าทั้งเจ็ดเข่าทั้งไฟอุบลและอุดรอุดรสกล จับคู่เข่าเจ็ดเจ็ดเนาะเอาไพ่โชคดีกันแน่ตามกันต่อ เซียนอุดร เซียนอุดรให้เลขวิ่งเจ็ดกับแปดเข่าเลขวิ่งเตจับคู่พลาดไป ให้หกให้เจ็ดหกออกเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเกือบแตกสามตูตัวละสี่ตูพุ่นละเล่า เซียนอำเภอน้ำสมงวดที่ผ่านมา ห้ากับหกหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เซียนอุดรคือบ่ท่านเห็นนอ คนบ้านสวน วิ่งรูดหกกับเจ็ดเอาเข่าเจ็ดทั้งเลขหกกับเข่าทั้งอุบลคือเก่า โต จับคู่เข่าโต กัน หกหกเจ็ดเจ็ดของคนบ้านสวน เอาคนบ้านสวนกับมาเข่าของแปลกคือกันกับแม่ครัวอยู่ดิเนาะ <laughs> เซียนกุดจับอ้าวเก้ากับแปดกอดคอกันมาแล้ว โตติดกับเข่าทั้งอุบล แต่จับโอ้เข่าทั้งอุบลศูนย์หกหกศูนย์ตัวพี่น้อง เซียนกุดจับ มีเก้ามีแปดแต่ว่าบ่ได้จับเก้าแปดแปดเก้า เอาเข่าทั้งอุบล ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเซียนกุดจับ อาจารย์อรัต เออาจารย์รัตนี่หลุดตัวนี้ไหม หลุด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  อ่ะ หลุดว่าหลุดเด้อืม ชุดวัดใจ เอฟ ซี อ้าว กอดข้อกันมาอีกแล้วพี่น้อง เด่นเข่าทั้งอุบล จับคู่ว่ามีเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวเด่นกอดข้อกันมา อ้าว สุดวัดใจ เอฟ ซี เซียนลูกแฝด เข้าที่หน่วย บน บ่มีเก้า เอาเข้าที่หลักหน่วยบน เซียนมวกเหล็ก หลุด หลุดก็คือหลุด เดินก็คือเดิน อืมบ่มีเลขเหมียนบ่มีเลขคู่เหมียนแล้วก็บ่มีเลข ตัวแทนตรงคือตรงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ด เดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะ หกแปด เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดห้ากับศูนย์ จับคู่มีเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าสี่ แปดห้าแปดศูนย์แปดสี่ เน้นไปที่ เก้าห้ากับแปดห้าได้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสม สำหรับหวยลาวมือนี้เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ สำหรับ ท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มกลุ่มในห้องแม่ครัวมี ห้อง อ่า วี ไอ พี เนาะค่ะเปิดไมค์ อ่า <coughs> ตัวเลข สำหรับผู้ใดอยากได้สายด่วน สายด่วนลาวพัฒนาหรือว่าฮานอย หรือว่ารัฐบาลไทยมือสุดท้าย อาจจะได้ออกคลิปหรืออาจจะออกคลิปว่าท่านตัวเลขแนวทางผู้อยู่ในกลุ่มร่ำรวยกันหลายคน ดีบ่ดีมี อ่า ชุดเคล็ดลับของแม่ครัวเปิดเผยไว้ไว้เป็นบางกลุ่มหรือว่ากลุ่ม วี ไอ พี แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทักแอดไลน์กันเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า ส สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ผู้ใดเข้าแล้วก็แอดไลน์กันเข้าไปได้ผู้ใดบ่ทันเข้าก็แอดไลน์กันเข้ามาใหม่เดี๋ยวแม่ครัวจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว ชุดวัดใจ เอฟ ซี <coughs> งวดนี้สิกอดข้อกันมาบ่ เด่นศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สุดสี่ตัวมีแปด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สามตัว สองตัวมีเจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับชุดวัดใจ เอฟ ซี ตามกันตองวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าวังอาทิตย์ วังต้นเดือนวังหันโทรศัพท์เพิ่นห้าง เพิ่นเลยส่งแนวทางเขาบ่ได้เข้ากลุ่มแม่ครัวเนาะเขาส่องแม่ครัวเนาะ โทรศัพท์เพิ่นหัวกะเข้ามาใหม่แล้วเอาแคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับชุดวัดใจ เอฟ ซี <coughs> มาดูเซียนลูกแฝด เด่นหน่วยจะเป็นหน่วยบนหรือหน่วยล่าง กะบ่รู้คือกัน ที่แน่ๆคือเด่นหน่วยงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าแปดหลักหน่วย เก้าแปดล่าง รอบนี้เด่นที่หนึ่งกับสี่ จับคู่มีสี่ห้า สี่หก โว้ยหาเบา ห้าห้าสี่ หกสี่ สันดอกโอ้ขอประท่านโทษพี่น้องอ่านผิด ห้าสี่หกสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่ง สุดสามตัวก็มีสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่อ่ะแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิง สำหรับตัวเลขแนวทางของ <coughs> เซียนลูกแฝดเนาะ มาดู คนบ้านสวน ชุดวิน ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปดงวดที่ผ่านมาเขาเจ็ดเจ็ดเด้อคนบ้านสวนงวดนี้ก็มีเจ็ดเจ็ดอีกแล้วบ่ <coughs> วิ่งรูดห้ากับเจ็ด จับคู่มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ด กันห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนบ้านสวนหวยลาวมือนี้เด้อพี่น้อง อ่ะตามกันต่อสำหรับผู้ใดเป็นแฟนคลับคนบ้านสวน มาดูของแม่ครัว อืม มาดูแม่ครัว วิ่งรูด หกกับเจ็ด เอ้าตัวเดิมตัวนี้ไหม ตัวเก้าตัวเดิมตัวนี้ แต่ว่าจับคู่เพี้ยนเพียนไปจักหน่อย วิ่งรูดหกกับเจ็ดจับคู่มีหกห้าหกหก หกสี่หกหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งอ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเข้ามาเบิ่งสายด่วนลาวพัฒนาแม่ครัว เอาตามกันเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าสายด่วนนี่แม่ครัวบ่มีความสามารถที่จะออก คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ สายด่วนลาวพัฒนา แล้วก็ตัวเลขดีๆเด็ดๆในกลุ่มหรือว่า อ่า อยู่ในห้องแม่ครัวเนาะค่ะ นี่ค่ะสายด่วนลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเข่าเทิงเจ็ดเข่าเทิงเก้า แต่ว่าแม่ครัวยุ่งๆกับการ อ่าเฮ็ดเข่า ก็เลยบ่ได้จับคู่ให้ ผู้ใดวิ่งผู้ใดหลุดเข่าบนเข่าล่างเด้อสายด่วนลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา วันศุกร์ที่ผ่านมาเอางวดนี้ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มกับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนเบอร์โทรไว้ แอดไลน์กันเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า แอดไลน์กันเข้ามาได้เบอร์นี้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เบอร์นี้เดี๋ยวแม่ครัวจะดึงเข้ากลุ่ม อ่า จะได้เบิ่งว่า สายด่วน มาตัวไหน เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ในกลุ่มได้เปรียบเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนา เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ให้พี่น้อง ปังปังกับหวยลาวเด้อเมื่อวานนี่ก็ปังกับหวยไทยแล้วมื้อนี้ให้ปังกับหวยลาวพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ